สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายฝันนะครับ จะขอทำนายฝันสำหรับท่านที่ฝันเห็นคนขาขาดนะครับ ซึ่งฝันลักษณะนี้นะครับ มันเป็นเรื่องแปลกนะครับ บางทีเราไม่เคยเจอคนในลักษณะนี้นะครับ แต่เรากลับเก็บไปฝันนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าฝันที่ผมกำลังจะทำนายนี้นะครับ ฝันกันเยอะมากๆนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายฝันนะครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่ฝันเห็นคนขาขาดนะครับ ตามตำราโบราณว่าไว้ดังนี้นะครับ ท่านมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ชื่อเสียงเลื่องลือโด่งดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อหน้าที่การงานนะครับ หรือว่าความสามารถเฉพาะตัว หรืออาจจะโด่งดังในเรื่องที่ท่านไม่เคยทำเลยนะครับ จู่ๆอาจจะเป็นพลุแตกเลยนะครับ มัน มันเหมือนแบบว่า มันมีอะไรมาจุดประกายนะครับ อยู่ๆทำให้คุณโด่งดังไปเลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นดาว TikTok เป็นยูทูบเบอร์ เป็นดารา ก็ ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนในเรื่องของเขาเรียกว่า อ่า ถ้ามองในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร ครอบครัวแล้วกันนะครับ ถ้ามองในเรื่องของครอบครัวเนาะ เมื่อกี้ผม ผมบอกไปก็คือมันเกี่ยวกับตัวคุณนะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี สักเท่าไหร่นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้ รับเคราะห์แล้วกันนะครับ อาจจะมีเคราะห์นะครับ เคราะห์ตาม ตามตำราโบราณท่านเขียนไว้ว่า เคราะห์นี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นเคราะห์หนักด้วยนะครับ อ่า หรือ หรือดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการสูญเสียนะครับ ญาติพี่น้องภายในบ้านนะครับ แต่ถ้าฝันนี้นะครับ มีเขาเรียกว่า มีสาเหตุมา มัน อ่า ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับ มัน มันจะ มัน อ่า ไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับ แต่ก็ขอพูดแล้วกันนะครับ คือมันมีอยู่สองเรื่องนะครับ การฝันลักษณะนี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดประมาณสองเรื่อง คือมันเป็นเหมือนโลกคู่ขนานนะครับ เรื่องดีนะครับ ก็เหมือนที่ผมเล่าไปนะครับ จะมีชื่อเสียงเกียรติยศโด่งดังในอนาคตนะครับ การมีชื่อเสียงเกียรติยศโด่งดังอะไรก็ว่าไป มันก็มาพร้อมเงินถูกไหมครับ ก็คือท่านร่ำรวยแน่นอนนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเคราะห์นะครับ คือ คือมัน มันจะสวนทางกัน มันจะตรงกันข้ามกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกับท่านในเรื่องไหนนะครับ ถ้าเกิดกับท่านในเรื่องไหนเนี่ยนะครับก็อาจ ก็อาจจะเกิดได้นะครับ แต่ผม ไหนๆวันนี้มาเจอผมแล้วนะครับ ผมขอให้ ไม่ต้องไปคิดถึงในเรื่องของเรื่องไม่ดีแล้วกันนะครับ ผมขอให้มันเกิดกับท่านในเรื่องที่ดีนะครับ ก็คือชื่อเสียงเกียรติยศโด่งดังนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับ ภายใน สาม วัน เจ็ด วันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือนะครับ อำนวยอวยชัยให้ฝันนี้เป็นฝันที่ดี ฝันที่เฮงนะครับ เป็นฝันที่ทำให้คุณมีเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ร่ำรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทั้งคุณและครอบครัว ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลได้แก่เลข ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ